สวัสดีครับพี่น้อง นี่ครับหลังจากไป <coughs> ล้างผมมาย้อมเส้นแล้วก็ไปล้างมา จะได้ประมาณนี้ครับ ครับ อยู่เกาหลี ตัดผมเอง เฮ็ดด้วยตัวเองให้มันหลายที่สุดแล้วครับมาอยู่ต่างบ้านต่างเมืองเนาะ ตัดหลายรอบแล้วครับ รอบนี้ก็ได้ประมาณนี้แหละ เอาให้พี่น้องเบิ่ง ว่า มาอยู่เกาหลีอยู่ต่างบ้านต่างเมืองเราอยู่กินตั้งใด ตัดเผาตัดผมแบบใดครับตั้งนี้ก็ตัดเองครับบางคนเพิ่นก็ไปร้านหมดละ แต่ว่าทั้ง ของผมนี่ก็ ให้แม่บ้านตัดให้ ก็สิได้ประมาณนี้ครับ อย่าลืม ฝากช่อง YouTube ใหม่ด้วยครับเด้อ ลองเฮ็ดเบิ่ง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แหน่ ยังบ่มีชื่อช่องดอก ว่าสิตั้งชื่อช่อง ลูกพ่อแด ไกลถิ่นว่าซั่น นี่ลองเบิ่งว่าสิมาแบบใด ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ขอบคุณหลายๆครับ